นางสุดาชื่นบาน นักร้องเพลงสากลและเพลงไทยสากล ผู้มีความวิริยะอุตสาหะในการฝึกฝน เพื่อจะถ่ายทอดบทเพลงภาษาต่างประเทศให้มีความถูกต้องตรงกับต้นฉบับ ทั้งในเรื่องของภาษา อักขระ การออกเสียง สำเนียงและความหมาย จนทำให้ท่านกลายเป็นนักร้องอาชีพที่มีคุณภาพคนหนึ่งของเมืองไทย ความสามารถด้านการร้องเพลงของท่านเริ่มต้นจากการเข้าประกวดนักร้องสมัครเล่นที่โรงภาพยนตร์เฉลิมชาติและชนะเลิศได้รับรางวัลแหวนเพชรซึ่งถือเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดสำหรับนักร้องหน้าใหม่ในยุคนั้น ความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้ครูนครมงคลายนแนะนำให้ท่านเข้าสู่การเป็นนักร้องอาชีพในประเภทเพลงสากลซึ่งขณะนั้นยังมีผู้ขับร้องเพลงในลักษณะนี้ไม่มากนัก เมื่อเริ่มมีชื่อเสียงครูสง่าอารัมพีจึงได้ชักชวนท่านให้หันมาร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ของบริษัทอัศวินภาพยนตร์และบริษัทละโวภาพยนตร์ซึ่งกำลังโด่งดังอยู่ในเวลานั้นจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เพลงที่ท่านขับร้องก็ได้รับรางวัลชนะเลิศกรังปรีสำหรับการประกวดบทประพันธ์เพลงของสยามกลการมิวสิกฟาวเดชั่นทำให้ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังอย่างพิสารอัครเสรณีทาบทามให้ไปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องเพลงสุดท้ายจนกลายเป็นเพลงยอดนิยมประจำตัวของท่านและสาวประเภทสองมาจนถึงทุกวันนี้ นางสุดาชื่นบานยังมีผลงานด้านการแสดงอีกมากมายทั้งละครโทรทัศน์ละครเวทีและการเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดในรายการประกวดร้องเพลงเวทีต่างๆตลอดจนบทบาทในการเป็นครูสอนร้องเพลงให้กับเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อก้าวไปสู่การเป็นนักร้องที่มีคุณภาพ นางสุดาชื่นบานจึงสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้องพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม